โอเคไหมเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนโอเคเนาะไม่แต่เดี๋ยวทำสูตรให้เขาแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นโอเคเนาะได้ไหมโอเคโอเค <c oughs> ไม่มีน้องเขาขอมาเขาบอกว่าป้าทำสูตรที่ว่า ง่ายๆให้หนูหน่อยแต่ว่าใช้ได้ตลอดเนี่ยสูตรเนี่ยคือมันจะใช้ได้ทุกห่วยทุกหุ้นได้หมดอะ่ะห่วยคือถ้าเราให้แล้วเราต้องให้ของดีของที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปให้นะอย่างสูตรที่ว่าให้แล้วเข้างอสองงดแล้วก็หลุดไม่ให้คือให้แล้วเนี่ย ให้ใช้ได้ยันถึงชาติหน้าคือไม่คือตายแล้วเกิดก็ยังใช้ได้อ่ะสูตรนี้อสูตรใช้ได้ยันถึงชาติหน้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอัดคลิปก่อนไม่เดี๋ยวสอนมึงสูตรเนี่ยไม่ยาก กับเบอร์อยู่ในไอ้ด้นไม่บางทีแต่กูก็ใช้อยู่ในะสูตรเนี่ยเพื่อเอามาประกอบไงใช่แม่นสูตรนี้แม่นใช้อยู่แล้วมึงไม่เปิดดูสมุดสูตรจดไว้อยู่ไม่เข้าใจใช่ไหมเอองั้นเดี๋ยวก็มานั่งนั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวฟังเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวปล่อยสูตรอืม ไม่มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าเออช่องเนี้ยขี้เนียวสูตรไม่เคยเห็นทำสูตรให้ดูกดหัวค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปะวันก็จะมาอ่าอ่าสอนสูตรฟรีสูตร ใช้ได้ยันถึงชาติหน้านะคะสูตรใช้ได้ยันถึงชาติหน้าค่ะก่อนที่เราจะไปประวันจะมาสอนทำสูตรก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะคำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15ปีขึ้นไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ <c oughs> วันนี้ประวันก็จะมาสอนสูตรนะคะคือใช้ได้ทุกหวยทุกหุ้นทุกทุกทุก,ทกหวยอ่ะที่ว่ามันมีอยู่ในโลกนี้นะคะซึ่งก็เป็นสูตรที่ว่าทำไม่ยากทำง่ายๆ แต่ว่าใช้ได้ตลอดชาติค่ะใช้ได้ถึงชาตินี้ยันถึงชาติหน้านะคะยันลูกยันหลานยันเลนนะคะสูตรนี้ซึ่งก็มีน้องเขาคอมเมนต์มาเนาะว่าเออเป้าวันทำสูตรง่ายๆให้หนูหน่อยแต่ว่าใช้ได้ผลโอเคน้องขอมาเป้าวันจัดให้อ,อ่าแล้วก็มีอีกคอมเมนต์ว่าเออช่องนี้ ไม่เคยสอนสูตรเลยอะไรเลยอันนี้ป้าวันก็ต้องขออธิบายนะคะอย่างที่ว่าสูตรที่ว่ามันใช้ได้แค่งวดสองงวดแล้วมันหลุดเนี่ยคือป้าวันก็จะไม่ให้นะคะเพราะว่าป้าวันเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าป้าวันจะให้อะไรใครเนี่ยป้าวันต้องให้ของดีค่ะของที่ไม่ดีป้าวันจะไม่ให้นะคะอันนี้ก็ให้น้องเข้าใจด้วยนะคะโอเควันนี้ถ้าน้องอ ได้ดูคลิปป้าน้องก็ดูนะคะสูตรที่ประวันให้ไปเนี่ยคือใช้ได้ตลอดชาติค่ะยันถึงชาติหน้านะคะอืมอันนี้ประวันจะมาทำตัวอย่างให้ดูก่อนว่างวดที่ผ่านมาก่อนนะคะเพื่อน้องๆเพื่อน้องจะได้เข้าใจนะคะแล้วประวันก็จะมาทำงวดปัจจุบันให้ดูนะคะ โอเคนะคะนี่เราก็จะมาตั้งกันก่อนเนาะงวดที่แล้วเลขออกอะไรไอ้นางมึงเอาสมุดมันมาทีงวดที่แล้วออกอะไรอ๋อนี่นะคะอันนี้ของงวดงวดวันที่เท่าไหร่งวดวันที่หนึ่งเนาะเราเขียนไว้ก่อนนะั้นหนึ่งเดือนสิบสองหกสี่ว้ออกวันอะไรวันนั้นออกวันคารใช่ไหม อ,อันนี้ออกวันพุธใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่สิบหกแล้วเนาะสิบหกเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะเออสิบหกเดือนสิบเอ็ดเลยอันนี้เขามาออกที่หนึ่งเดือนสิบสองเนาะออกวันอะไรวันพุธใช่ไหมวันนั้นพุธนะคะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวพ่อวันค่อยอธิบายนะคะงวดที่แล้วคือ7 6็ดหนึ่งสองตัวล่างคือ5 7โอเคนะคะน้องดูนะคะเดี๋ยวพ่อวันเดี๋ยวพ่อวันจะทำให้ดูนี่นะคะเราจะใช้สองตัวนี้นะคะ คือเราจะเอามาเอามาบวกไข้กันเราจะเอามาไข้กันน่ะนะคะนี่นะคะน้องดูนะคะเราจะเอาหลักหน่วยเนะี่ยมาตั้งก่อนค่ะนะคะ,นะคะแล้วก็บวกหนึ่งหนึ่ง,ง,งลงไปนะคะ1ก็คือสองสามสีห้า็ด 1>, 1 2ึ่งสอามสี่ห้าหก็ดและ8ดนะคะเราจะใช้แค่7จเจดแถวนะคะนี่นะคะแล้วเราก็จะเอาหลักสิบเนี่ยมาบวกคว่อยทางนี้นะคะหลักสิบก็บวกลงมา6ใช่ไหมก็จะเป็นเจ็ดแปดเศหนึ่งสอง สามนะคะทีนี้เราก็จะมาตั้งค่ะเราก็จะมาตั้งวันนะคะถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ค่อยย้อนไปดูคลิปนะคะคือเปอรวันจะสอนรอบเดียวนะคะอันนี้ก็นี่นะคะให้ครบ7วันของของวันน่ะนะคะนี่ก็จะเป็นวันอาทิตย์จันทร์ คานพุธพฤหัสสุกเสาร์เสียงได้ยินไหมคะนี่นะคะให้น้องดูนะคะว่าหวยงวดหวยงวดที่จะออกเนี่ยตรงกับวันอะไรนะคะออกตรงกับวันพุธใช่ไหมหวยตรงกับวันพุธเขาออกอะไรอะออกอะไรแล้วไหน เลขเอสองห้าแปดแปดสองใช่ไหมคะอันนี้หวยออกวันพุธนะคะของงวดที่ผ่านมานะคะซึ่งประวันจะมาทำย้อนให้ดูแค่งวดเดียวนะคะต่อไปน้องก็เอาไปศึกษาเองแล้วก็เอาไปทำดูเองนะคะนี่นะคะหวยออกวันพุธเราก็จะได้เด่นห้าใช่ไหมคือเลขขี่และเลขคู่นะคะ เหมือนอย่างเช่นเลขขี้เนี่ยอ่ะโอเคน้องนับลงมานะคะว่าเลขขี้เนี่ยเขามีตัวอะไรมั่งที่ชนกันอยู่ในในโซนนี้นะคะในแถวนี้นะคะนะคะเนี่ยเราก็จะได้ละ1คือ3นะคะเราก็จะได้3 5 7ใช่ไหมคะ ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเจ็ดวันค่ะนะคะให้เอาเลขตามวันนะคะเนี่ยนะคะซึ่งเราก็จะได้เลขมาสามตัวใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยให้เอาเลขขี้นะคะตัวหน้าเนี่ยเขาได้เลขอะไรให้เราเอาเลขขี้ทั้งหมดค่ะนี่นะคะเข้าใจไหมคะเราก็จะได้สามได้ห้าได้เจ็ดนะคะ อ่าเหมือนแถวนี้อ่ะคือเราได้เลขคู่ใช่ไหมคือเราได้ศูนย์เขามีเลขอะไรมั่งเขาก็จะมีเดี๋ยวป้าเขียนคนละสีดีกว่านาะสีเดียวกันก็ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นคือเขาก็จะมีแปดศูนย์สองเนี่ยคะ่ะง่ายๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคือน้องสามารถจับได้เลยนะคะเนี่ยไม่ยากหรอก สูตรง่ายๆเหมือนอย่างกับเช่นที่ว่า blur, น้องจะจับน้องได้ตัวนี้อน้องไม่เอาตัวนี้น้องจะเอาตัวแทนเขาก็ได้นะคะหรือถ้าน้องไม่ชอบตัวนี้น้องจะเอาตัวแทนเขาก็ได้นะคะเ <c oughs> นี่ยชอบตัวแทนตัวไหนก็คือเราเอาตัวนั้นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนศูนย์เนี่ยน้องไม่ชอบศูนย์นะคะน้องก็เอาตัวแทนเขาได้ค่ะนเนี่ยนับไปเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยเขาก็จะมาลงล็อกตรงนี้พอดีอันนี้ก็เช่นกันหนึ่งสองสามจะลงล็อกพอดีเลยหนึ่งสองสามเขาก็จะลงล็กอล 1, 2, 3, ก,ลลกพอดีเลยนะคะน้องเข้าใจนะคะป้าจะไม่อธิบายซ้ําแล้วนะคะแล้วน้องก็ต้องทําสูตรอื่นๆประกอบเพื่อหาเลขตัวเด่นด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเอาแต่เฉพาะสูตรนี้นะคะแต่ป้าเนี่ยจะมาสอนสูตรนี้ซึ่งสูตรนี้ย ใช้ได้ทุกหวยทุกหุ้นทุกตัวเลขที่มีอยู่บนโลกนี้นะคะถ้าน้องอยากรู้ว่าจริงเหมือนปวันบอกไหมคือให้น้องทำย้อนหลังดูแล้วค่อยๆศึกษาดูนะคะว่าสูตรที่ปวันให้ไปเนี่ยคือใช้ได้จนถึงชาติหน้าค่ะของไม่ดีปวันไม่ให้นะคะปะวันจะคัดแต่ของดีๆมาแบ่งปันให้นะคะ น้องเข้าใจนะคะนี่นะคะนี่นะคะระาวันก็จะทำสอนไว้ให้นะคะโอเคทีนี้เราก็จะมาทำงวดปัจจุบันกันคือเลขจะออกวันพฤหัสใช่ไหมนี่เขาออกคือเลขออกวันพุธน้องเห็นไหมคะคือเลขออกวันพุธห้ 58, เนี่ยถูกไหมจับ58นะ แปดสองถูกไหมคะเห็นไหมคะไม่ใช่ป้าสอนตั้งนานแล้วน้องไม่เห็นกันนะคะโอเคนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเด็กที่ป้าจ,จับออกมาให้เนะี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะออกเห็นไหมคะอันนี้เราก็จะมาทํางวดปัจจุบันกันนะงวดปัจจุบันก็ออเราก็จะดึงแปดนี่ลงมาคะ่ะแปดก็คือเก้า ศู 1> 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, นย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสสามสี่ห้าหกดะคะคือดึงแปดนี่ลงมาค่ะ8ดแล้วก็บวกไปเลย9ก้าบวกหนึ่ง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 ลงมานะคะบวกหนึ่งบวกหนะคะนี่ประวันจะทําบวกไว้ให้บวกหนี่นะคะบวกหค่ะบวกหนึ่ง บวกหนึงลงมาหมดนะคะนี่นะคะน้องคงเข้าใจเนาะบวกหนึ่งบวกหนึ่งสูตรง่ายๆแต่ว่าใช้ได้ตลอดชีพใช้ได้ยันถึงชาติหน้าค่ะทีนี้เราดึงหลักหน่วยลงมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมาใช้หลักสิบนะคะใช้แต่เฉพาะสองสองตัวบนนะคะ ใช้หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะทีนี้นี่เราก็จะดึงห้าลงมาค่ะห้าก็เป็นหกใช่ไหมคะหกเจ็ดแปด้ย์หนึ่งสองนะคะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่ามีตัวเลขอะไรมั่งวันเลขออกวันไหนให้เอาตามวัน ให้เอาตามวันที่เล่เหวยรัฐบาลออกนะคะอาทิตย์จันทร์พุธพฤหัสสุกเสารนี่นะคะ งวดต่อไปเนี่ยคือเลขออกวันที่เท่าไหร่สิหเดือน10บอาเดือนสิบองหนึ่งหายอีกล้ะหกสี 64, พ่พฤหัสสบดีนี่นะคะอันนี้ก็รอผลนะคะรอว่าเลขเขาจะมาตัวไหนนี่นะคะ อืมเลขออกวันพฤหัสใช่ไหมเห็นไหมคะน้องเห็นไหมคะเลขออกวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ที่สามและศูนย์นะคะสามและศูนย์เนี่ยตัวที่ว่า,เ,าเหมือนเขาเนี่ยคือมีตัวอะไรมัง่งเราก็มาดูกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือให้นับไปเจ็ดแถวครบกับวัน่ะนะคะเขาก็จะมีตัวอะไรอะ่ะนะคะก็มีหนึ่งและมีเก้าใช่ไหมคะอืม เราก็จะมาเขียนตรงนี้9 1โอ้งวดนี้เลขจะเยอะหน่อยเฮ้9 1 3และ5นะคะชุดแรกค่ะแถวที่สองก็จะมีตัวอะไรมั่งอะ่ะก็จะมี6 8 0และ2งนะคะ6 8 0 2 งวดนี้เนี่ยเขาเหลือแค่3ตัวแต่ง,งวดนี้เขาเหลืออยู่4ตัวก็อย่างเช่นที่ป้าวันบอกนะคะว่าต้องให้น้องเนี่ยทำสูตรอื่นๆประกอบด้วยประกอบมาเทียบดูว่าเราได้ตัวเด่นตัวไหนนะคะเราได้ตัวเด่นตัวไหนนะคะบางทีเนี่ยบางงวดเนี่ยเขาก็จะออกคู่แบบนี้ค่ะนะคะแต่บางงวดเนี่ยเขาก็จะออกแบบเฉลียงเชเป อะไรคือแบบให้น้องศึกษาดูนะคะประวันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะแต่ต้องให้เอาตามวันนะคะให้เอาตามวันนะคะเนี่ยเหมือนอย่างเช่นงวดเนี้ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาได้เลขน้อยนะคะถ้าเราจับประกบคู่ก็มีแค่ไม่กี่ตัวแต่อันนี้ถ้าเราจับมาประกบคู่เนี่ยเขาก็มีเยอะใช่ไหมประมาณยี่สิบกว่าชุดยี่ห้าชุดไหมเนาะ ยังไงน้องก็พาไปประกบนะคะว่าเขาจะมีเลขอะไรมามั่งนะคะเขาอาจจะมา9มา1มา3หรือมา5ก็ได้นะคะอย่างเช่นนี้ก็เหมือนกันเขาอาจจะมา6มา8มา0มาสอน้องก็ไปหา,เ,าเลขดับมาตัดแล้วก็หาเลขเด่นมาเทียบถ้าน้องได้ตัวไหนเนี่ยทั้งสองสูตรเนี่ยน้องก็เอามาประกบกัน เอามาประกบแล้วก็ซื้อหรือไม่งั้นก็จับตรงนี้จับสองชุดเนี่ยวินวินกันแล้วน้องก็ไปหาเลขเด่นมาเพื่อมาตัดเลขที่ว่ามันไม่เด่นออกนะคะเข้าใจนะคะอ่ะแคบค่ะให้น้องเอ่อให้น้องไปทำย้อนหลังดูนะคะถ้าใครชอบเล่นเลขอะไรหวยอะไรก็เอาไปทำย้อนหลังดูนะคะซึ่งปรอวันเนี่ย ถ้าประวันจะให้อะไรใครเนี่ยประวันจะให้ที่ว่าของดีที่สุดแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีวิตอนะคะแต่ถ้าว่าสูตรที่ว่าเออให้ไปแล้วเนี่ยเข้างวดสองงวดแลวด้วหลุดคือประวันจะไม่ให้ค่ะเพราะอะไรที่ประวันเนี่ยไม่มาทําสูตรให้ดูนะคะประวันไม่ใช่คนขี้เหนียวค่ะน้องขอมาป้าจัดให้จัดให้ป้าจัดของดีให้ค่ะนะคะ ป้าก็ขอบคุณนะคะที่น้องคอมเมนต์มาบอกนะคะยังไงถ้าต้องการสูตรอะไรก็บอกมาได้ป้าวันก็จะมาสอนนะคะค่ะป้าปวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนอะเนาะยังไงก็ให้น้องๆเอาไปศึกษาดูนะคะและเพื่อนๆทุกๆคนที่ว่าทั้งทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะเนาะเพราะว่าสูตรเนี่ยใช้ได้ตลอดตลอดน่ะ อืมเนี่ยอ่าสูตรใช้ได้ตลอดชาติค่ะ <c oughs> อันนี้ะวันไม่ได้ประชดนะคะแต่ว่าชื่อชื่อสูตรเนี่ยพวันจัด ถ้าอันไหนที่ว่ามันใช้ได้ตลอดเนี่ยคือประวันก็จะตั้งอย่างนี้ทุกสูตรอะค่ะนะคะอันเนี้ยสูตรใช้ได้ยันถึงชาติหน้าค่ะสูตรนี้นะคะน้องก็ไปตั้งไว้เลยนะคะสูตรนี้สูตรใช้ได้ยันถึงชาติหน้าค่ะตายชาตินี้แล้วก็ไปเกิดชาติใหม่ยังใช้ได้อีกค่ะนะคะประวันก็ขอย้ําว่าใช้ได้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะให้เพื่อนๆลองไปทําดู เพื่อนๆคนไหนชอบเล่นหวยอะไรก็ลองเอาไปทำดูนะคะทำย้อนหลังนะคะประวันจะทวนให้อีกทีนะคะแถวแรกเนี่ยให้ใช้หลักหน่วยมาตั้งนะคะบวกหนึ่ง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 นะคะแถวที่สองนี่ให้ใช้หลักสิบนะคะนี่นะคะให้ใช้หลักสิบนะคะก็บวกหนึ่ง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 เหมือนกันแล้วก็ให้ตั้งวันนะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ให้ตั้งตรงวันนะคะถ้าน้องตั้งไม่ตรงวันเนี่ยคือเลขมันก็จะบิดเบี้ยวนะคะแต่ถ้าน้องตั้งตรงวันเนี่ยเลขก็จะไม่บิดค่ะนี่นะคะเนี่ยพระวันก็จะทำโสนไขว้กันให้นะคะเข้าใจนะคะเนี่ยเหมือนงวดเนี้ยก็รอผลนะคะว่าเลขมันจะออกมาตรงตามนี้ไหมเนี่ยต้อง ถ้ามันได้เยอะอย่างเงี้ยเราต้องไปหาเลขเด่นเราต้องทำหลายๆสูตรหาเลขเด่นมาประกบนะคะมาตัดเพื่อมาตัดตัวเลขออกนะคะเพราะว่าสูตรเนี้ยประวันใช้ประจําค่ะใช้มานานแล้วด้วยสูตรนี้ถ้าถามมันหลุดไม่ประวันส่วนน้อยมากมันนอนหลายๆคือน,นานมากอะ่ะจนเราลืมอ่ะเขาถึงจะหลุดแต่ถ้าเขาหลุดเนี่ยเขาก็จะมาตัวนี้อะค่ะ ตัวประกอบของเขาตัวลงเนี่ยเขาเรียกว่าตัวลงนะคะเนี่ยถ้าสมมุติเขาหลุดจากตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาตัวลงของเขานะคะน้องเข้าใจนะคะค่ะปะวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้อ่นะเนาะซึ่งปวันก็มาเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆอน่นะเนาะลองแคปแล้วก็เอาไปศึกษาดูถ้าว่าใครไม่เข้าใจก็เปิดดูหลายๆครั้งเป็นสูตรง่ายๆไม่ยากแต่ว่าใช้ได้จนถึงชาติหน้าค่ะ ตั้งชื่อสูตรไว้เลยสูตรใช้ได้ยันถึงชาติหน้าค่ะค่ะประวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะยังไงก็เอาไปศึกษากันดูนะคะค่ะประวันก็ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาแวะมาชมเนาะค่ะประวันก็ขอบพระคุณมากๆเนาะสวัสดีนะคะ